เออคันหนึ่ง
เพื่อนร่วมทีมคุณภาพต้องเอาจรวดไปโยน
สองเอสพังแล้วเนี่ย โอ้โหแลกกันนี้ บี เอ็ม พี ระเบิดลง
หมดกลับบ้าน
แปลกที่เมื่อกี้ตะบันกระสุนไปตั้งเยอะไม่โดนสักตัวได้ไงวะ
ลาก่อน สวยพี่สวย
rocket บ้านไหนแม่งยิงเออเรา missile บ้านไหนยิงรถถังหนึ่งคันระเบิดสองวะเนี่ย
ทะลุเลยทะลุ
ทะลุจากบนฟ้านะ ลุดินเข้ามา balance ดีๆที่ลงตัว
เกมนี้ balance เกินร้อยอยู่แล้ว ดูจากรถถังรัสเซียก็
balance โคตรดีฮะ
พลังโคตรดีโอ๊ยนั่นไงตีเก้าสิบ เนี่ยโคตรเยอะเลยอะ
แล้วเราก็ดื้อไม่ยอมเล่นรัสเซียกันด้วย
ไม่
เดี๋ยวเก้าอี้เขียวร่วงขึ้นมาทำไงเนี่ยสาซื้อ skin มา
อีเขียว
ที่ออกเขียวๆตะไคร่มันขึ้น
อ๋อคันหนึ่งวะ
ไปสองคันวุ้ย
เนี่ยเออ
ไม้ล้ม
โอ้หลบก่อนเลยไฟไหม้ซ่อมก่อน โอเคไม่ต้องซ่อมแล้ว
ก็คนละหมัดกันนะ
เนี่ยสองเก้าสองป่าวะไอ้ก่อน
โหลดไม่เสร็จอ่ะไอ้เหี้ยโหลดโคตรนาน
เออปืน ปืนมันเสียปืนเสียปากปืนพังไปแล้วกูเข้ากูดันแล้ว สวยสวย
ตาย
เนี่ยกูโดนขวาว่ะ
stabilizer กูพังแล้วไงวะเนี่ยทำไมมันโยกจังวะ มีอีกตัวนะ
กูโดนขวาว่ะกูขยับไม่ได้แล้ว
จริงด้วยไอ้เหี้ย กลไกเชิดหัวกูมันพังอ่ะ ซ่อมโคตรนานเลย
เร็ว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 ซ่อมเร็วซ่อมเร็ว อ๋อได้เว้ย
วิ่งตรงไปวิ่งตรงไปยึดก่อนให้ได้ ซ่อมไว
นี่ไงข้างหลังโอ้โหอัดตูดเลยไหน แอบอยู่ในนี้
แล้ว
ได้คัน ได้คันวะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหลบก่อน อ่ะบอล็อกเป้ายังเหรออย่างเงี้ย ให้มันมีโดรนหรืออะไรมันล็อกเลเซอร์มาข้างบนหัวเราอะนะ
เครื่องบิน เห็น flare บนฟ้าอยู่ น่าจะใช่
ใช่ใช่ใช่
ไม่ใช่ flare ควัน tail มาเลยล่ะ ก็ smoke บังเลเซอร์ไปก่อนเลเซอร์มันแพ้ควันอยู่เลย
เติมคนครับ ทีเก้าสิบว่ะก่อนระวังนะ
สองไอเจ็ด
อ๋อสองเอเจ็ดเลี้ยวผ่าซ้ายมือ
มันอยู่ตรงไหนกันบ้างวะเนี่ย มาแล้วนี่หว่า
อีกนัดนึงปุ๊บโอเค มึงเข้าซอยนี้อ่ะโอเคเดี๋ยวกูไปเข้าซอยข้างหน้าซ้ายมือ
ต่อมันมีตัวเลี้ยวขวาน่าจะเจอเลย โอ้มีเสียงรถว่ะแน่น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 
ใช่ใช่ใช่แน่นๆใกล้ๆด้วยได้ยินชัดมากซ้ายมือ
อุ้ยปากปืนโผล่ตรงนี้ปากปืนโผล่
เออเรียบร้อยไม่ทันแล้วกูตาย เครื่องยนต์มันดับไปแล้วก่อนเครื่องยนต์มันดับไปแล้วแต่ปืนคอปืนยังหันได้ปกติ
Air to Air Missile แล้วก็มีแซมยิงขึ้นฟ้า
ก็ล่วง
เอ้ามันอยู่กันกระจุกตรงนี้กันนะใกล้ๆเข้าบีกันแล้วเหรอเนี่ย
ชัด โอ้โห สองคันเลยในบีอ่ะโอ้โห พร้อมกันสองเอเจ็ดอ่ะ อ๋อถอยไปนู่นแล้วเหรออ้าว อ๋อ <laughs> สุ่มๆโดนด้วย
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
รถ
อ้าวพี่ท็อป
เล็บแอด
เจอแล้วพี่ เพื่อ
ใช่ใช่
เจอแล้วเจอตอนที่มันยิงพี่ท็อป มองไม่เห็นเลยอ่ะ เอาเลยเหรอ
เฮ้ยมีตรงนี้ตรงนี้ เอ้ากี่คันแล้วเนี่ย
โอ้โห เฮียกี่คันวะน่ะ
พวกกูโอ้ยแค่สามคันเลยนะตรงนั้นอะ
ไอ้เหี้ย โอ้โห ว่าไป
ภาพ replay มารู้เรื่องกูว่าทำไมกระสุนเยอะจัง
ไม่ให้ ไม่ให้โอกาสแล้วเออเรียบร้อยที่เก้าสิบ
ไม่เชื่อไหมกูเห็นหัวแค่คันเดียวแต่กระสุนแม่งมาเพียบเลย ขาห้าสิบอ่ะ บินอย่างสูงเลย
เอ้ายิงทะลุไอ้ที่มันมาซิ่งชนติดแล้วแม่งฆ่าได้เฉยเลย กระสุนแม่งทะลุเข้าไปตรงหน้าอะไรยิงจากหน้า หน้าด้วย
เครื่องบินมันอยู่บนเมฆเหรอวะไม่เห็นเพื่อนมันยิงเข้าเมฆรัวๆ
อ้าวมาเต็มตูด
เนี่ยไกลๆมันยิงจากข้างบนลงมาแล้วเมื่อกี้เห็นหนึ่งหกสามโดนกระสุนผ่านหัว
อะไรวะน่ะซิ่งซิ่งโอ้โหแม่งโคตรซิ่งอะรถ วัด
เกมเป็นคุณภาพ
นี่ไงคุณภาพพี่จีน โอ้เฮือเรียบร้อยเต็มข้างเลยหันไปให้มันยิง เยอะ เอ็ม คิว วัน แม่งบินโคตรต่ำเลย เห็นพอดีเลยเว้ย โดนโดนซารถเออะ ได้เว้ย ว้าวสละชีพ